สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 18 เดือนกันยายน ปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอนในเขตเมืองซาร่านะครับนี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไล เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ในหมู่บ้านตองยีนะครับเพื่อจะมาสมทบทัพตัวเองที่มีฐานอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านตองยี กองกำลังทหารมินองไลกลุ่มนี้มีกันประมาณ100นายแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นมีกันประมาณ2กลุ่มไปดักซุ่มโจมตีทหารมินองไลที่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักทำให้ทหารมินองไลเสียชีวิตไป5นายบาดเจ็บอีกหลายนายนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นไปดักซุ่มโจมตีตามเนินดอยตามข้างทางกองกำลังทหารมินองไลเดินเท้าออกมาจากป่าเพื่อจะเข้าไปสมทบทัพตัวเองนะครับ กองกำลังทหารมินองไลกลุ่มนี้ลักลอบเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ ในเขตเมืองซาร่าหรือรัฐมอนใกล้กับหมู่บ้านตองยีนะครับนี่ก็มีฐานใหญ่พวกมินองไลประจำการไว้อยู่ในพื้นที่นะครับทหารมีประมาณ150นาย แล้วเสริมกำลังเข้ามาสมทบอีก100นายนะครับตอนนี้กองกำลังทหารมินองไลที่ประจำการอยู่ในฐานลาดตระเวนอย่างหนักเพื่อตามล่ากลุ่มเยาวชนที่ดักซุ่มโจมตีตามข้างทางนะครับตอนนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านตองยีอยู่กันอย่างลำบากนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลมาตรวจค้นอย่างหนักตั้งด่านตามท้องถนนไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนขับรถไปมาในพื้นที่รัฐมอนนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐคาเลนีทางรัฐฉานใต้นะครับนี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลลักลอบเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่อยู่เกือบทุกวันนะครับแล้วทหารเคนเตียบร่วมกับกลุ่มเยาวชนเมื่อวานนี้ไปล่าตระเวนอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆแล้วไปเผชิญหน้ากับพวกมินองไลที่ลักลอบเข้ามาในพื้นที่นะครับทหารมินองไลมีกันประมาณ20นายไม่กล้าสู้กับทหารเคนเตียบที่อยู่ในพื้นที่ยกมือยกธงขาวบอกว่าไม่ได้เข้ามาสู้รบมาตามหน้าที่ที่ออนไลน์สั่งให้เข้ามานะครับเพื่อจะมากวาดล้างกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นที่อยู่ในเขตเมืองดีมอโซนะครับแล้วทหารเคนเตียบบอกกับพวกมินองไลให้วางอาวุธปืนแล้วจะเอาเงินให้ทหารที่เอาอาวุธมามอบให้กับกลุ่มเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ทหารเคนเตียบบอกว่าไม่อยากทำร้ายทหารมินองไลที่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ แต่พวกเราแค่ไม่ชอบมินออนไลน์ที่สั่งให้ลูกน้องเข้ามาทำร้ายพี่น้องชาวบ้านอยู่ทุกครั้งที่ผ่านมาก็เลยดักซุ่มโจมตีทำให้ทหารชั้นผู้น้อยบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันแต่ทหารมินองไลน์ก็บอกว่า ขัดคำสั่งทหารชั้นผู้ใหญ่ไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาในพื้นที่เกือบทุกวัน แต่ทหารชั้นผู้น้อยตอนนี้เริ่มจะรู้กันว่า เวลาเข้ามาในพื้นที่ต้องยกธงขาวทหาร KNDF ร่วมกับกลุ่มเยาวชนจะไม่โจมตีนะครับแต่นี่ก็จับกลุ่มพวกมินองไลน์ไว้อยู่ในพื้นที่ยังไม่ปล่อยตัวนะครับ ถ้าเข้ามาร่วมกับกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับจะไม่ให้พวกมินองไลน์อยู่อย่างลำบากจะให้ข้าวให้น้ำให้เงินให้ทองกับครอบครัวทหารชั้นผู้น้อยที่เข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับพี่น้อง เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองเนปายินหรือในพื้นที่กองสกายนะครับ นี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่อยู่ตลอดเวลา แล้วเข้ามายึดโรงเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองเนปายินมาสร้างค่ายสร้างฐานอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ มีทหารประมาณ80นายมาประจำการไว้อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อยู่กันอย่างลำบากนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์มีกันจำนวนมากชอบตั้งด่านตรวจค้นแล้วเข้ามายึดโรงเรียนพี่น้องประชาชนไม่ยอมให้นักเรียนที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาเรียนหนังสือนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์มาสร้างค่ายสร้างฐานอยู่ในโรงเรียนนะครับ แล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นรู้ว่ากองกำลังทหารมินองไลน์เข้ามายึดโรงเรียนพี่น้องประชาชนได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับน้องๆเยาวชนมีกันประมาณ2กลุ่มทหารประมาณ50นาย บุกเข้าไปในพื้นที่ในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับน้องๆเยาวชนใช้ปืนคก60 มม. ยิงจรวดใส่พวกมินองไลน์อย่างหนักประมาณ10กว่าลูกนะครับทำให้ทหารมินองไลน์บาดเจ็บกันไปหลายคนนะครับหลังจากนั้นทหารมินองไลน์ที่ประจำการอยู่ในฐานก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ยังไม่ทราบว่ากองกำลังทหารมินองไลน์ที่ประจำการอยู่ในฐานแห่งนี้เสียชีวิตไปกี่นายนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นที่มีกันประมาณ2กลุ่มก็ถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับ กลัวกองกำลังทหารมินองไลน์จะใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ออกมานะครับแล้วจะมาตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนจะได้รับความเสียหายเกิดขึ้นกลุ่มเยาวชนก็เลยถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าทหารมินองไลน์ไม่ยอมถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่มีแต่เสริมกำลังเข้ามาอีกจำนวนมากนะครับทหารมินองไลน์กลุ่มนี้ไม่ไปสร้างฐานที่อื่นนะครับเข้ามายึดโรงเรียนพี่น้องประชาชนแล้วมาสร้างค่ายสร้างฐานอยู่ในพื้นที่ทำให้เด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ไปเรียนหนังสือกันนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลน์ชอบตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาในเขตเมืองเนปายินหรือกองสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับ นี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา เนื่องจากทางกะฉิ่นร่วมกับกลุ่มเยาวชน รู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินองไลเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ตำบลแสงตองที่อยู่ในเขตเมืองผากันนะครับ มีทหารประมาณ 80 นาย เข้ามายึดโรงแรมพี่น้องประชาชน หรือจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านประมาณ 20 กว่าคน เพื่อเป็นตัวประกันหรือเป็นลั่วนำทาง เพื่อป้องกันฐานกะฉิ่นร่วมกับกลุ่มเยาวชน จะบุกเข้ามาโจมตีในพื้นที่นะครับ เมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมากองกำลังทหารมินองไลก็ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างหนักในเขตเมืองพากัน ทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า 200 หลังคาเรือ แล้วพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตเกิดขึ้นอีกจำนวนมากนะครับ แต่เมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 4 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินองไลก็ยังใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีในพื้นที่ตำบลแสงตองทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไปอีกประมาณ 20 หลังคาเรือ พี่น้องประชาชนเสียชีวิตไปอีก 2 คนนะครับ ที่กองกำลังทหารมินองไลใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตี หรือมายึดโรงแรมพี่น้องประชาชนมาประจำการอยู่ในพื้นที่ประมาณ 80 นายนะครับ จับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านประมาณ 20 กว่าคน ตอนนี้ยังไม่ปล่อยตัวนะครับทำให้พี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างลำบาก
在哪里啊？
เนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากประมาณ 80 กว่านาย เพื่อจะเข้ายึดเมืองผากันขึ้นนะครับ ทุกวันนี้กองกำลังทหารมินองไลใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอย่างหนักทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับ พี่น้องชาวบ้านมาบอกกับผู้สื่อข่าว ว่าทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในเมืองทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายเกิดขึ้น พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตอยู่ทุกครั้งที่มีการสู้รบกันนะครับกองกำลังทหารมินองไลกับทหาร KIA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ไม่ไปสู้รบกันในป่าในเขานะครับ มาสู้รบกันเกิดขึ้นในเมือง แล้วทำให้พี่น้องชาวบ้านอยู่กันอย่างลำบากนะครับ เวลากองกำลังทหารมินองไลเข้ามาในหมู่บ้าน ก็จะมาจับกลุ่มพี่น้องชาวกะชินเป็นตัวประกันอยู่บ่อยครั้ง ตอนนี้ทางกะชินร่วมกับกลุ่มเยาวชน เฝ้าทุกเส้นทางทางเข้าเมืองผากัน ไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินองไลเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ในพื้นที่และกะชินกองกำลังทหารมินองไลใช้เครื่องบินเข้าโจมตี ตั้งแต่วันที่ 5 ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้วันที่ 16 โจมตีอยู่ทุกวันทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้น ทุกครั้งที่กองกำลังทหารมินองไลใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตี ในพื้นที่รัฐกะชินนะครับพี่น้อง
在哪里啊？
ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ